สวัสดีค่ะทุกคน ลุงเด้งป้าไก่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Courtyard by Marriott กรุงเทพค่ะ นี่ค่ะ ได้ห้องพักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันด้านบนค่ะ เราพักกันอยู่ที่ชั้น 12 ห้องนี้จะเป็นห้อง Deluxe King Bed ค่ะ จะเป็นเตียงใหญ่1เตียงอยู่ตรงนี้นะคะ โซฟาให้นั่งเล่นนะคะ อยู่ริมหน้าต่าง มีโต๊ะทำงาน มีทีวีให้นะคะ มินิบาร์ค่ะ มีตู้เย็น ชากาแฟ อยู่ด้านนี้เลย ห้องนี้จะเป็นห้องที่ renovate แล้วนะคะ ความรู้สึกใหม่มากๆ ห้องน้ำก็จะ see through จากห้องนอนได้เลยนะคะ นี่เราก็มองเห็นออกไปด้านนอกด้วยนะคะ ที่นี่จะมีไดร์เป่าผมให้ด้วย ในห้องน้ำก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น amenity ต่างๆนะคะ แล้วก็ body lotion ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีชุดคลุม มีเตารีด มีรองเท้าแตะ safety box อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็น Grand Deluxe Twin Bed ค่ะ นี่ 2 เตียง ห้องนี้ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็อยู่หัวมุมด้วยค่ะ มีโต๊ะทำงาน มีทีวี เก้าอี้นั่งเล่นก็จะมี 2 ตัวอยู่ด้านนี้นะคะ วิวก็จะเป็น City View แบบนี้ หน้าห้องน้ำก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงข้ามกันก็จะเป็น มินิบาร์ มินิบาร์ก็มีตู้เย็นนะคะ มีชากาแฟให้ แล้วก็น้ำดื่ม 2 ขวดค่ะ ถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใหญ่ค่ะ แล้วก็แบบว่าสะอาดมากๆเลย ห้องน้ำ shower นี่ก็จะแยกออกมา โอเคค่ะ 2 ห้องที่ทริปนี้ลุงเด้งป้าไก่มาพักก็จะประมาณนี้นะคะ ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเน้นมาพักผ่อนอยู่ใจกลางเมืองนี่แหละค่ะ แต่ว่าค่ำนี้นะคะ เราจะไปทาน seafoodbuffet dinner กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านอาหารโมโม่คาเฟ่นะคะ ที่นี่แหละ วันนี้เราจะทานดินเนอร์ที่เป็น seafoodbuffet กันค่ะ
อันนี้นะจะเป็น smoke chicken นะครับ แล้วก็เป็น pepper ham นะฮะ เราจะทานกับชีสแล้วก็ผลไม้นะครับ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะครับ ปลากระพงนะครับ นี่ผ่าเป็นผีเสื้อตัวใหญ่มากนะครับ ไก่ย่างจิ้มแจ่วนะครับ แจ่วก็อยู่ตรงนี้ครับ ปูม้านึ่งนะครับ หอยนะครับปลากระพงนึ่งครับ กุ้งนึ่งกั้งนึ่งนะครับ ผ่านจากนึ่งไปแล้วก็เป็นแบบย่างนะครับนี่ครับเป็นหอยย่างปูย่างแล้วก็หมึกย่างนี่นะครับ หมึกย่างนี่ชิ้นหนาๆเลย
ตัวเป้งๆเลยอ่ะ
นะฮะปลากุ้งนะฮะแล้วก็กั้งครับ นี่นะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นครัวเปิดอยู่ด้านนี้นะครับ
นี่ เขาก็จะย่างกันตรงนี้เลยค่ะ
ในส่วนของอาหารญี่ปุ่นครับ อันนี้เป็นกุ้งต้มที่ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับหอยแมงภู่ ปูม้า นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น display ของสดนะครับว่า ของสดที่เขาจะเอาไปย่างแล้วก็ไปนึ่งให้เราทานนะครับ
เรียกว่ายกทะเลมาเลยตรงนี้
ดูนี่ดูนี่ปลากระพงนี่แบบ fillet ชิ้นสวยๆเลยนะครับ
อุ้ยตัวโตเลยค่ะ
ซึ่งก็จะไป process ด้านหลังด้านครัวแล้วครับ
ใช่ก็จะเป็นด้านหลังนู่น
แล้วก็จะไว้ด้านโน้นมา
หอยนางรมก็มีค่ะทุกคน นี่จัดเต็มมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารจีนนะคะแล้วก็มีอาหารไทยด้วยเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกัน
ชิมดูก่อน หมึกที่เนี่ยข้อดีของเขาคือหมึกครับหมึกเนื้อเยอะมากและหนามากๆเลยนะครับ ปลาหมึกสดมากครับ อันนี้เป็นปลากระพงย่างครับนี่ชิ้นแบบ fillet มาสวยๆเลยนะครับ ปลากับปลาหมึกดีมากครับ
Morning ค่ะทุกคน เมื่อคืนทานบุฟเฟ่ต์เสร็จขึ้นห้องก็หลับไปเลยค่ะ วันนี้เลยตื่นเช้าหน่อยนะคะ6โมงกว่าๆก็ตื่นแล้ว ห้องอาหารเช้าที่นี่จะเปิดตั้งแต่6โมงเช้าเลยค่ะ ใครตื่นเช้านี่ลงมาทานได้ก่อนเลย แล้วก็ปิด 10โมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูรายอาหารเช้ากันค่ะ นี่นะคะทุกคนที่นี่นะคะยังมีรถตุ๊กตุ๊กให้บริการนะคะ จากตรงนี้ไปส่งที่อมรินทร์นะคะ เราก็สามารถเดินเล่นที่อมรินทร์พลาซ่าหรือว่าจะข้ามไปที่ Centralworld ก็ได้ค่ะ สะดวกมาก เขาก็จะเริ่มให้บริการประมาณสักช่วง 6-7 โมงเช้านะคะ ถึงประมาณ 4 ทุ่ม ถ้ารถอยู่เมื่อไหร่เราก็สามารถขึ้นได้เลยค่ะ ส่วนขากลับก็โทรเรียกเข้ามาที่โรงแรมนะคะ รถก็จะวนไปรับค่ะ มาพัก1คืนที่นี่ก็สะดวกดีนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วก็ห้องพักเนี่ยใหม่มากๆเลยค่ะ อาหารเช้าก็จัดเต็มมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบซีฟู้ดนะคะ ก็แนะนำเป็นซีฟู้ดดินเนอร์ที่นี่ค่ะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งโรงแรมนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงเด้งป้าไก่ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะไปไหนคอยติดตามนะ บ๊ายบายค่ะ